ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับแรงนี่เป็น คำแรงของวันที่ห้านะครับ ก็ได้มาที่ลานธรรมของปู่นาคนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าลาน ปู่อายตนะนะครับ เอามากับขอพร นั่นนะครับเด้อ กับขอพรกับปู่อายตนะนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปู่อายตนะมหาราโพนะโมพุทธายะข้าพเจ้านายทองใสบัววัน เอฟ ซี ขอให้ปู่ได้ประทานทรัพย์สินนานาบันดาลโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ปู่อายตนะมหาลาโภนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้า นายทองใสบัววันพร้อมด้วย เอฟ ซี ขอให้ปู่ได้ประทานทรัพย์ สินนานาบันดาลโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ปู่อายตนะมหาลาโภนะโมพุทธายะข้าพเจ้านายทองใสบัววัน หรือ ช่อง ทองใสพารวยพร้อมด้วย เอฟ ซี ขอให้ปู่ ได้ประทานทรัพย์สินนานาบันดาลโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทินสาธุ สาธุสาธุ ขอพรกับปู่อายตนะเนาะครับเนาะกะขอให้ ช่องทองใสพารวยให้เจริญ ก้าวหน้าให้มีคนติดตาม และคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆเป็น หมื่นคนแสนคนล้านคนนะครับ และก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขความเจริญและก็มีโชคมีลาภ ไปด้วยกันในวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่นี้และตลอดปีและตลอดไปนะครับ ซึ่งเมื่อนี้มาปู่เพิ่นก็บ่อยู่เนาะครับเนาะก็ได้ยินตั้งแต่ผู้อื่นเพิ่นว่าก็ได้ข่าวว่าปู่เพิ่นปล่อยสามตัวแล้วนะครับ ก็ฟังหูไว้หูก่อนนะครับเด้อยังบ่ทันได้มั่นใจครับเพราะว่าบ่ทันได้ยินจากปากปู่นะครับเนาะซึ่งปู่นาคเพิ่นก็ได้เดินทางไปทางบ้านนะครับหรือว่าไปทางหนองคายอหย่างประมาณนี้แหละครับแต่ว่าบ่ชัดเจนนะครับก็คงต้องรอถ้าฟังจากปากปู่อีกเทื่อนึงเนาะครับว่าสามตัวนั้นจะเป็นตัวใดแต่ว่าได้ยินมาพ่อข่าวๆว่าเดี๋ยวนะครับเด้อหกแปดเก้าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ได้ยินมาจากผู้อื่นนะครับเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ทันได้ชัดเจนหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดรักท่านใดชอบก็อยากจะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นี่ไว้ก่อนก็ได้เนาะครับเนาะแต่ว่ากะเพื่อความแน่นอนก็คือถ้ารอฟังจากปากปู่นะครับอันนี้ก็แค่เป็นแนวทางไว้นะครับยังบ่ชัดเจนนะครับยังไม่ชัดเจนและไม่ยังไม่แน่นอนนะครับซึ่งแอดมาที่ลานธรรมมือนี่กะบ่เห็นปู่แต่ว่าก็ได้มากราบปู่อายตนะแล้วก็ขอพรจากปู่อายตนะแล้วก็มาเบิ่งทางด้านลานธรรมกันนะครับเอาสำหรับตัวเลขแนวทางกะยังบ่ชัดเจนนะครับเด้อได้ยินแต่เพิ่นว่านะครับได้ยินแต่เพิ่นว่ายังบ่ได้ยินจากปากปู่เองเพราะว่าปู่เพิ่นบ่อยู่นะครับก็ต้องรอนะครับรอติดตามในคลิปหน้านะครับซึ่งปู่เพิ่นจะปล่อยวันพระใหญ่นะครับคือวันพรุ่งนี้นะครับวันที่หกก็อดใจรอด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับเอากระชมบรรยากาศรอบๆไปกันครับนี่ครับซึ่งก็มาน้ำกันหลายช่องครับแต่ว่ามากับบรินัดหมายกับปู่ไว้ปู่เพิ่นเลยบ่อยู่ปู่บ่ได้บอกนะครับกะพักกันมา มานำกันหลายช่องแต่ว่ากะบ่ทันได้ดอกครับกับประมาณนี้นะครับพอชัดเจนนะครับเด้อยังไม่ชัดเจนก็รอไปอีกสักก่อนครับว่าจะแม่นตัวนี้หรือบ่นะครับเป็นวันที่หกนะครับก็โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับแต่ว่าที่ได้ยินมากกะประมาณนี้นะครับเด้อยังบ่ชัดเจนหรอกครับหรือว่าท่านได้ชอบกะหยิบจับฉลากกินแบ่งไว้ก่อนก็ได้ครับเพื่อหมดแผงนะครับซึ่งปู่นาคเพิ่นเคยได้นะครับเพิ่นเคยได้สองงวดมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าปล่อยออกไปกะคงบ่นานเกินรอก็คงเต็มนะครับใช้เวลาไม่นานก็เต็มนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือศาลาเพิ่นนะครับกำลัง เฮ็ดกำลังสร้างไปนะครับ ก็รอไปสักวันนะครับเนาะ
มันหาร้อยไปซื้อเสื้อผ้าน้องหานนี่
อดใจรอนะครับ
ได้ชุด
ใจรอ
สามร้อย เสื้อยืดตัวหนึง เจ็ดสิบกว่าบาท
<laughs> ใจรอนะครับพูดนะครับ
แล้วกางเกงตัวหนึงเก้าสิบเก้าบาท
มานำกันหลายช่องครับ กำลังจะเดินทางออกไปนะครับ เอา เอฟ ซี ครับจึงได้กะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็นคงจะเป็นวันที่หก นะครับ วันที่หกตอนเช้าเช้า หรือก่อนเที่ยงประมาณนี้แหละครับ ผู้เพิ่นจะปล่อย แนวทางสามตัวนะครับ ที่แน่ชัด นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะขอยุติการไทยทำ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อเอา เพิ่นออกไปข้างนอกกันแล้วยันมาท่านเพิ่นเนาะครับเนาะ
ไป
ก็
ไปบ้าน
คงจะได้ติดตามเพิ่นไปนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม